วิเคราะห์การเมือง ลุยต่อแม้เสียทรงผู้นำ เส้นทางอำนาจหักเหาสู่บ้านจันทร์ส่องหล้า ตามธรรมชาติของความรู้สึกและความเป็นจริง ไม่เฉพาะแค่ประเทศไทย แต่ยังรับรู้ไปถึงเพื่อนบ้านสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน หรือสมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชายังต้องมาเยือน เยี่ยมเยียนอาการป่วยเพื่อนเก่าอย่างนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกที่ได้รับการพักโทษท่ามกลางข้อกังขามีวาระอื่นใดแม้จะบอกว่าไม่มีเรื่องการเมือง ก็ยังไม่กล้าเชื่อ สมเด็จฮุน เซน 14-15 มีนาคม อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เตรียมนำคณะกรรมการบริหารพรรคไปเยือนกัมพูชาตามคำเชิญของสมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชา กระชับความสัมพันธ์แฝงในยกระดับพรรคการเมืองของทั้งสอง ฝ่าย แต่ประเด็นที่ฝ่ายต่อต้านจับตาพยายามคุ้ยเขี่ยคือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่ยังตกลงกันไม่ได้สักที อดีตทนายส่วนตัวนายนพดล ปัทมสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ต้องรีบมาออกตัวก่อนเลย นายทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนไม่ได้คุยกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพราะมีกรรมการรับผิดชอบชัดเจนก้าวก่ายไม่ได้ วันโดนจุดประเด็นให้ทัวร์ลงฟรีฝ่ายต่อต้านจ้องเขม็งอยู่แล้ว ปัญหาข้อพิพาทสองฝ่ายคาราคาซังอยู่เพราะเอาเรื่องปักปันเขตแดนไปพันกับเรื่องแบ่งปันใช้ทรัพยากร ไม่ใช่ใครฝ่ายเรานี่แหละที่มัวแต่สร้างวาทกรรมคลั่งชาติไม่ยอมเสียดินแดนแม้ตารางนิ้วเดียวทั้งที่ยังไม่มีประเด็นมันเลยไม่จบเสียที คนหวังดีเข้าใจโลกพยายามแยกส่วนคุยเฉพาะเรื่องแบ่งผลประโยชน์ขุดเจาะน้ำมันมาใช้เพราะหากไม่เร่งทำตอนนี้โลกอนาคตไม่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงแล้วจะเสียหายเท่าไหร่มาสำนึกตอนนั้นคงไม่ทัน นพดล ปัทมะ ไหนๆก็ไหนๆรัฐบาลเพื่อไทยก็อาศัยความสัมพันธ์ ที่ดีไปแผ้วทางไว้ก่อนสร้างประโยชน์ชาติฟาดเครดิตไปเลย อุ๊งอิ๊งได้จังหวะโชว์ศักยภาพว่าที่ผู้นำประเทศในอนาคตด้วย บารมีบ้านจันทร์ส่องหล้าเฉิดฉายมากขึ้นสวนทางกับทำเนียบรัฐบาลเหมือนตะวันกำลังตกดิน ปมนายก 2-3 คนถูกหยิบมาได้ค่านายกนิดนายเศรษฐาทวีสินนายกและรัฐมนตรีว่าการคลังไม่เว้นวันเป็นมนุษย์ไม่ใช่พระอิฐพระปูนต้องรู้สึกกันบ้าง ตอบคำถามนี้แทบทุกวันและเหตุการณ์ตรงหน้ามันก็ตอกย้ำชัดเจน ถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านจันทร์ส่องหล้าบรรดารัฐมนตรีแห่แหนกันไปจนนายกนิดต้องออกมาบอกเองว่าอนุญาต ให้รัฐมนตรีสามารถเข้าหานายเก่าได้ พยายามสื่อสารให้เห็นความใจกว้างเป็นคนไฟเขียวให้เสนาบดีไปพบนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าตามธรรมเนียมสังคมไทย แต่เจตนาแฝงของรัฐมนตรีแต่ละคนชั่วโมงนี้คือหวังได้ดิบดีรักษาเก้าอี้รัฐมนตรีหรือมีตำแหน่งใหญ่ขึ้น เพราะกลิ่นปรับคณะรัฐมนตรีโชยเตะจมูกชัดขึ้นทุกทีรัฐบาลทำงานมา 5-6 เดือนแล้วงบก็กำลังจะออกในจังหวะที่รัฐบาลต้องเร่งปั่นงานดังนั้นยังไงก็ต้องปรับโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีให้ดูดีแน่ขืนใช้ชุดเดิมความรู้สึกมันไม่ได้ น่าเห็นใจนายกนิดถูกมองข้ามแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำใจยอมรับเพราะขาลอยไม่มีฐานการเมือง แพทองธาร ชินวัตร น่าห่วงใยจับตามากกว่าคืออำนาจเชิงบริหารที่รัฐบาลต้องการผลงานเร่งด่วน หากยังเกิดอาการเครื่องรนบ่อยๆเช่นกรณีรัฐมนตรีงัดข้อขัดแย้งกันแต่นายกสยบไม่ลงคงเสียทรงแน่ แต่เหนืออื่นใดหากจะเกิดอุบัติเหตุ หรือความผิดพลาดอะไรมันจะเกิดจากสนิมเนื้อในฝีมือตัวเองมากกว่า ปัจจัยภายนอกเป็นเพียงของปลอมแต่โหมกระพือกันหนักข้อ ข่าวลือทวงดีลับปล่อยข่าวเปลี่ยนตัวนายกก่อนสวหมดวาระเดือนพฤษภาคมมันดูยากเกินไปแม้จะเห็นอาการใจบันดาลแรงของบางคนกลับมาอีกครั้งแต่ก็เป็นแค่ความอยากของบางกลุ่มบางพรรคเท่านั้น ไม่ได้มาจากภายในพรรคเพื่อไทยหรือในรายของอุ๊งอิ๊งแน่เพราะเปลี่ยนตัวนายกตอนนี้ไม่ได้ส่งผลบวกอะไรทั้งยังเสียหายมากกว่า แม้รัฐบาลจะมีเสียงทะลุ300เสียงแต่ในใจกลับรู้สึกว่าเวว่าวิวไม่ปลอดภัย เพราะเป็นรัฐบาลปันอำนาจถูกจับมัดด้วยเงื่อนไขผลประโยชน์เพื่อไทยยังอยู่ในเขตแดนตัวประกัน เป็นแกนนำแต่ไม่สามารถสั่งการเบ็ดเสร็จหนำซ้ำยังถูกบีบมากกว่า ยังไม่เห็นโอกาสทำแต้มบวกเห็นแต่แนวโน้มแต้มลบ ทรงไม่ดีไม่เหมาะเปลี่ยนตัวปล่อยให้นายกนิดลุยต่อไปยาวๆ